สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ ติวปรับเกรดวิชาอินเทอร์เน็ตเพื่องานธุรกิจนะครับ ในวันที่ 20 นะครับ ก็คือ งานแรกของเราเนี่ยจะต้องทำการติดตั้งเจ้าตัว xampp บวกกับ wordpress นะครับ ซึ่งในตัว งานเนี่ยที่เราจะต้องติดตั้งก็จะประกอบไปด้วย 1 xampp นะครับ ติดตั้งเก็บไว้ที่ไดรฟ์ D ติว363 /xampp แล้วก็ wordpress นะครับ ติดตั้งโดยกำหนดฐานข้อมูลนะครับ เป็นติว363 กำหนดชื่อผู้ใช้เป็นแอดมินรหัสผ่าน 1234 ชื่อเว็บนะครับ เว็บของฉัน แล้วก็กำหนดอีเมลเป็น @etech เดี๋ยวเราไปเริ่มต้นกันเลยนะครับ ก็หลังจากที่เราดาวน์โหลดไฟล์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะติดตั้งตัว xampp นะครับ ดับเบิลคลิก เพื่อ เปิดไฟล์ขึ้นมานะครับ แล้วก็ดับเบิลคลิกเข้าไปที่ xampp นะครับ มันก็จะ ขึ้น การติดตั้งนะครับ กด yes ขึ้น pop up แบบนี้กดโอเคครับ กด next next ตรงนี้ก็คือตำแหน่งนะครับ ใน โจทย์ของเขาเนี่ยเขาบอกว่าได้ดีติว363 backslash xampp สังเกตว่าของ ค่าเดิมเขาเนี่ยจะเป็น c xampp นะครับ ก็เปลี่ยนจาก c เป็น d แล้วก็เลื่อนเคอร์เซอร์ไปด้านขวาหลัง backslash เติมคำว่าติว363 แล้วก็ backslash จากนั้นกด next เลือกภาษาเป็น English next ติ๊กถูกออก next next ก็ ขั้นตอนนี้ก็คืออยู่ระหว่างการติดตั้งนะครับ อาจจะใช้เวลา ช้าหรือเร็วขึ้นอยู่กับ ตัวสเปคของเครื่องนะครับ หลังจากที่ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ กดปุ่ม finish นะครับ เจ้าตัวโปรแกรม xampp ก็จะเด้งขึ้นมานะครับ แบบนี้ให้เราทำการ start ตัว Apache กับ MySQL นะครับ ถ้าขึ้น pop up อย่างนี้ก็กด allow access นะครับ จากนั้นเราจะทำการ test เจ้าตัว Apache กับ MySQL โดยกด admin มันก็จะทำการเปิดตัวเว็บเบราว์เซอร์นะครับ ไปที่ localhost/dashboard แล้วก็ test อีกอันนะครับ อันนี้ก็จะเข้าไปยัง localhost/phpMyAdmin ก็คือเป็นตัวเก็บฐานข้อมูลนะครับ ในขั้นตอนนี้ก็คือเป็นการเสร็จสิ้นในการติดตั้งเว็บเซิร์ฟเวอร์ด้วย xampp ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะทำการติดตั้ง wordpress นะครับ ก็ให้เราทำการดับเบิลคลิก wordpress ขึ้นมา จากนั้นนะครับให้ดับเบิลคลิกเข้าไปในโฟลเดอร์ wordpress คลิกแยกไปยังตำแหน่งที่เราติดตั้งนะครับ ก็คือไดดี คลิกตรงนี้นะครับไดดี ติวนะครับ แล้วก็ไปที่ xampp แล้วก็ไปที่ htdoc จากนั้นคลิกตรงเส้นทางข้างบนนะครับ ไปด้านหลังสุด ให้เราพิมพ์ต่อท้ายตรง htdoc นะครับ เติม backslash ซึ่งในตัวโจทย์เนี่ยเขาจะกำหนดว่าให้ติดตั้ง wordpress แล้วก็กำหนดฐานข้อมูลตามนี้นะครับ ซึ่งในที่นี้จะขอทำการตั้งชื่อต่อจากด้านหลังนะครับ เป็นติว363 เหมือนกันนะครับ นั่นหมายความว่ามันจะเอาไฟล์ตรงนี้นะครับ ไปเก็บไว้ในติว363 นะครับ กดโอเค ก็จะทำการระเบิดไฟล์นะครับ หลังจากที่แตกไฟล์เสร็จเรียบร้อยนะครับ ปิดหน้าต่างนี้นะครับ แล้วกลับไปที่ตัวเว็บเบราว์เซอร์นะครับ ที่เป็น localhost/dashboard นะครับ เปลี่ยนจาก dashboard นะครับ เป็นติว 36 Enter ครับ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับ ตัว wordpress เนี่ยจะเข้าสู่ การติดตั้งนะครับ นี่ มันจะขึ้นหน้าเลือกภาษาขึ้นมา แล้วก็จะมีกรณีที่ ข้ามไปขั้นตอนนี้อาจจะเป็นเพราะว่า เครื่องไม่ได้เชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตนะครับ โดยตรงนี้สังเกตว่าที่เราพิมพ์ว่าติว363เนี่ยมาจากขั้นตอนที่เราแตกไฟล์ตัว wordpress เราสามารถตรวจสอบได้โดยการคลิกไปที่ตัว xampp Control นะครับ และไปตรงด้านขวานะครับ ตรงคำว่า Explorer ตรงนี้ให้เราลองเข้าไปที่ htdoc นะครับ สังเกตนะครับนี่ตรงนี้ อันนี้คือโฟลเดอร์ที่เราเรียกขึ้นมาใช้งานนะครับ ซึ่งจะต้องตรงกันนะติว363นะครับตรงนี้ จากนั้นนะครับเราก็จะเลือกภาษาที่ติดตั้งคือ English กด continue ขั้นตอนนี้ก็คือมันจะให้เราทำการกำหนดชื่อฐานข้อมูล username password host นะครับ กด let's go ในที่นี้เราจะกำหนดชื่อนะครับ โดยก่อนที่เราจะทำขั้นตอนนี้จะต้องไปที่ phpMyAdmin ก่อน จากนั้นเราจะสร้างฐานข้อมูลขึ้นมานะครับ กด new โจทย์กำหนดว่ากำหนดฐานข้อมูลเป็น ติวนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวขอแก้นิดนึงนะ เป็น TIW นะ TIW เนาะ นะครับ 363 ตรงนี้ก็ไม่ต้องเลือกอะไรนะครับ ติว363 กด copy ชื่อตรงนี้ไว้หน่อยนะครับ กด create ครับ สังเกตว่าเมื่อสร้างฐานข้อมูลเสร็จแล้วมันจะขึ้นติวตรงนี้นะครับ เราสามารถที่จะทำการลบฐานข้อมูลกรณีสร้างผิดได้โดยการคลิกตรงแท็บข้างบน ไม่ใช่ครับ คลิกตรงเซิร์ฟเวอร์นะครับ แล้วคลิกตรง Database นะครับ เราต้องการลบฐานข้อมูลตัวไหนก็ติ๊กถูกนะครับ แล้วก็เลือก drop มันก็จะขึ้นให้เรายืนยันนะกดโอเค จากนั้นกลับไปที่ wordpress นะครับ ชื่อ Database นะครับก็คือ ติว363 นะครับ ส่วน username นะครับก็คือ root password ไม่มีนะครับ ให้ตั้งค่าตามนี้เลยนะครับ กด submit ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดมันจะขึ้นว่า run the installation นะครับ ก็กด run นะครับ แต่ว่าถ้าบางคนเนี่ยผิดพลาดมันจะขึ้น try again นะ ก็กลับไปดูว่ากำหนดชื่ออะไรได้ถูกต้องไหมนะฮะ หลังจาก กดแล้วนะครับ ก็จะเข้าสู่ขั้นตอนการกำหนดตัว wordpress ของเรานะฮะ Site Title ก็คือชื่อเว็บนะครับ ในนี้คือ เว็บของฉัน เว็บของฉันนะครับ Username เป็น admin รหัสผ่าน 1234 นะครับ กดยืนยันอีกทีนะครับ ใส่อีเมลของเรานะฮะ จากนั้นกด install wordpress ตรงนี้กดปิดไปนะครับ มันจะมีพวก ถามเกี่ยวกับ password ของ Google Chrome นะครับ หลังจากติดตั้งเสร็จก็จะขึ้น pop up success นะครับ กด login นะครับ ก็จะเข้าสู่หน้าต่างการ ล็อกอินของตัว wordpress นะ สังเกต URL ข้างบนนะจะเป็น WP admin WP login นะครับ ก็ user admin รหัสผ่าน 1234 ครับ กด login เราก็จะเข้าสู่ หลังบ้านนะครับ เราเรียกว่าหลังบ้านของ wordpress นะครับ ส่วนถ้าเราจะดูหน้าบ้านก็คือหน้าเว็บไซต์นะครับ ก็คลิกตรงเว็บของฉันตรงนี้ อันนี้คือในส่วนของตัวหน้าเว็บของ wordpress นะครับ ในส่วนของ ขั้นตอนที่1นะครับการติดตั้ง xampp และ wordpress ก็มีเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ในวิดีโอถัดไป สวัสดีครับ